หลังยูยะตามหลังยูยะตามหลังยูยะตามหลังยูยะ
spoil นิดนึงอะ
ยังโหลดไม่เสร็จเลย
ห้องคาถาแล้ว
ไม่มีใครอยากโดน spoil หรอก
อปาเทียอปาติเทเทนา
อปาเทยา
จะ จะข้ามไอแคปชั่นไหม
1 2 4 4 4 4
กดแล้วกดแล้วกันกดแล้วกัน
4 4 4
No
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 1 3 1 1 1
no เหรอ
อยากดูเนื้อเรื่องเฉย
เฮ้ย กดพี่อันต้อง
5 6 7
ฮัลโหลนักสืบ
9 10 9 10
ภาคให้ด้วยนะ
I see you
ฮะ
ประยุทธ์ลาออกประยุทธ์ลาออกประยุทธ์ลาออกเนี่ยมันพักละ
อ่านให้ด้วย
กด yes กด เอ้ย กด yes หรือ no
กด no
เดี๋ยวผมฟังเพลงรอ
no
พี่กด no ใช่ไหม
เฮ้ยมาตั้งอะไรตรงนี้อ่ะ
ยูยะไม่อ่านให้ฟังเลย
ไม่มีสมาธิอ่านโว้ย
The hospital
พี่ยู กด yes
มี not for
น่ะ
มันนมนะ
นั่นแหละ อยากอ่านก็อ่านไม่ได้ก็ให้เขาอ่านไปแล้วกัน
พี่ยูกด yes หรือ
อ่านเลย
no
ไม่อ่านหรอก
อ้าว ไม่มีใครตอบ
เออ
อายุ13 ปี
ฮะ
กด yes หรือ no
อยู่ไหนวะ
โอ้
ถึงไหนมีอ่านตรงไหนอ๋อโอเค
พี่ยูกด yes หรือ no เอ้ย
ตายวันที่13ตุลา1921อายุ13เกิดวันที่ 14
ผมกด skip เนื้อเรื่องแล้ว
กูยังอ่านไม่เสร็จเลย
กด skip เนื้อเรื่องแล้ว
มีแอน
ไม่ที่ตา
ฉันและภรรยา เชี่ยแม่งแชทบังกูอะ
เป็นจริงได้
ปิดแม่ง
ไหม
เอา ไอชื่อคนนี้อ่านว่าอะไรวะอีเวนอี
You got it ago
มันอ่านว่าอะไรไอชื่อคนนี้สงสัยมานานแล้ว
อีเวน อีธาน
เราอ่านตามได้แต่แม่งแปลไม่ออกนี่ดิ
ไม่คือแบบเราข้องใจกับชื่อมันอยู่เนี่ยมันอ่านว่าอะไรอีเยนอีเลน
อีเวน
เอออีเวนจบ
เว อืมโอเค
ได้ไหมที่อยู่ด้วยกันจนวัน
ออบเจ กูยังไม่เสร็จเลย
อย่าบอกอย่าบอก
ตาย เป็นจริง
อ่า
ตามหาสืบหา
ได้ ไหมที่อยู่ข้างกัน
หลัง
ข้างฉัน
after นี่อะไรวะ before after หลังโอเคหลังอีเวนตาย <laughs> อ่ะยังอ่านไม่เสร็จเลย
ชื่อมันก็สมควรตายอยู่แล้ว
ฉันคิดว่าดอตุ๊กตา ตุ๊กตาเนาะ D O L ตุ๊กตาแบบว่าวะ
อีเวอรี่
เอาเอเวอรี่เหรอ
อีวิลี่อีวิลี่อีวิลี่ไหม
กูอ่านเป็นไง กูอ่านเป็นไงอีเวนวะ
มันเป็นชื่อมันเลยอ่านต้องอ่านตรงตัวไหมอะอีวิลี่
หน้าตาเหมือนไม่มาแจ้งความเลย
เออ
Sorry about that I'm Mr. ออก
แม่ยิ้มมาเชียว
มันอ่านทำไมกูอ่านชื่อเขาไม่ออกวะ พวกเราต้องการย้ายออกจากบ้าน วันนี้ไทพาร์ท away เดี๋ยวนี้เลยเออ
เออไอ
อะไร
วิเชียตกใจ
เอาหาผ้าห่มดิเดี๋ยวมินกรีดต้องหาอะไรมาอุดปากก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเข้ามาเอาผ้าห่มอุดปาก
<laughs> พ่อผมอุดปากพ่อผมอุดปาก
เรานี่แหละ <laughs> มันปิดแล้วมัน คือความที่ผ้าห่มมันหนามันแบบคือมันเสียงออกไม่มาก
ทุกคนหันหน้าทุกคนหันหน้า หน้าพี่มีนโคตรร้อนอ่ะแต่พี่ซีดแบบ ก็อยู่แล้วนะพี่ซีด
ก็ฉันอยากจะเปลี่ยนชุด
หลังจากในเรื่อง
โอเค
มันจะไม่มี jump
เมื่อกี้
มาละ
หลังจากในเรื่อง
scare ใช่ไหม
มาละมาละ
เมื่อกี้ที่ไม่ทันอ่านอ่านไม่ทันช่างหัวมันแล้วกัน
มันไม่มี jump scare ใช่ไหม
ไม่รู้อะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะเราพยายามจะย้ายออกจากบ้านหลังของอีเวนใช่ไหม
ไม่แน่นะ
ใช่
อี
ว้าว
อีวิลลี
โอ้
่
เมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ
ข้าง เมื่อกี้อะไรข้างหน้าตาแดงๆ
ทำไมภาพมันเบลอจังวะ
อุ้ย
อุ้ย โอ้
ยังไม่เท่าไหร่เนี่ย
ภาพมันเบลอ
ตู้เย็นเปิดไม่ได้
เบลอ
เปิดไม่ได้
พี่นี่พี่มันเปิดตู้ไอ้นี่ได้
วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้ด้วย มันจะมีผีอยู่นะตรงเนี้ย
เอ้า
จริงเหรอ
น่าจะมีอยู่
Today ชีตกใจ เราหาทุกอย่างแต่เขา USB อ่ะ USB her ของ หาของเขาแบบ ช่างของแม่งกูไม่อ่านให้ละ <laughs> เขียดอ่ะ
ไม่ต้องอ่านหรอกพี่ เราแท้กับการที่มันไม่สามารถวิ่งได้
ประตูตัน
อืม
เปิดไม่ได้ ว่าต้องเจอรอบเนี้ย
ทำไมเสียงเพลงมันเริ่มอันนั้นขึ้นวะ
ไม่มีอะไรเลย
เอ้า
ด้านล่างตู้เย็นมันเหมือนเปิดได้แต่ก็เปิดไม่ได้พี่มันมีเหมือนเมาส์ให้คลิกแต่มันเปิดไม่ได้
ไปอีกทางนึงได้ไหม พี่มันมีตู้ให้เปิดอยู่
อ๋อ
ข้างล่าง
เป็นจาก
เดี๋ยวทำไมเสียงเพลงมันเริ่มแปลกๆกันนะ
ห้องเนี้ยมันมีตู้อยู่ให้เปิด
เดี๋ยวนะ อ๋อตกใจเทียนไข
ห้องเนี้ย เนี่ยดูตู้ มีลูกศรให้เปิด
อย่าบังดี
มันเปิดไม่ได้
เนี่ยตู้เย็นมันเหมือนเปิดได้อะ
มัม อีเวนเดด
อีวิลลี่
กดเปิดทุกอันเพื่อเจอสักอย่าง
เนี่ยอีวิลลี่ชัดๆอีวิลินเนี่ย
นี่ไง นี่ไง ถอยไปถอยไป
เสียงน้ำเปิด
อ่ะ โอ้โห
ปิด ปิด
ปิดสิ
เสียงตู้เปิด
ปิดไม่ได้ไหม
ปิดไม่ได้ตามนั้น
ช่างมันมันอยากเปลืองน้ำก็ปล่อยมันไป
แต่ภาพมันเบลออะ แต่ภาพมันเบลอ
ภาพมันสำหรับเรา
ไม่เบื่อ
เออแต่พี่ได้แต่พี่อ๋อเหรอ
มันไม่เบลอนะ
นี่เปล่าอันนี้เปล่ากุญแจห้องนี้เปล่า
กุญแจบ้าอะไรนี่มันเส้นได้ เส้นเอ็นเหมือนเส้นเอ็นอะใช่ป่าวะมองไม่เห็นมองไม่ชัดว่ะอ๋อ
มันชื่ออีวิล
จุกจุก
ตกใจอะเมื่อกี้ตกใจเอเจ
ลี่พวกนี้อ่านไอ
ตกใจอะไร
อุ้ย อุ้ยเชี่ยแตกแยะ
อุ้ย
ตกเก่ง
เสีย
เบดรูมเอ้า
ง
เชี่ยอะไร
เจ๊กูเปิดเสียงสุดเลยเมื่อกี้
พี่เอาจริงนะ
เหมือนเสียงแก้วแตกคือเสียงเกมเสียงแก้วเสียง
เก้าอี้
เมื่อ
เลื่อนเปล่า
กระจกแตกในไมน์คราฟอะ
กี้เห็นถ้วยตกต่อหน้า
เมื่อกี้ไม่ตกใจเสียง
อุ้ย
อุ้ย
เก้าอี้เลยนะเมื่อกี้ตกใจเสียงพวกเธออะ
เสียงคนทุบ
เมื่อกี้มันโผล่ต่อหน้า
มีคนหัวเราะ
สาธุอย่ามี
เลย
jump scare
มีคนหัวเราะเมื่อกี้อีเวนอีเวนโผล่ใส่หน้าเราอะ
สาธุอย่ามี ไม่มีไม่ได้ยินอะ อีวิลี่
พี่ผ้าขนหนูพี่ผมเก็บค่าผ้าขนหนูได้เอา
ทิ้งเอาผ้าขนหนูลงมาเย็บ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 
ผ้าขนหนูหล่น พี่ พี่สนใจแปรงฟันหน่อยไหม
มันต้องทำอะไรวะไม่รู้อ่ะ
พี่ผมจะแปรงฟันให้พี่
เนี่ยมัน แต่มันกดไม่ได้อะผ้าขนหนูมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
พี่มีนอีฟันพี่มีนอีฟันผมจะแปรงฟันให้พี่ เอ้า
อย่าเลย
ถ้าแปรงสีฟันหาย
มันชื่ออีวิลี่
นี่ไงต้องใส่ตรงนี้แล้วเนี่ย อีเวน
อีวิลี่อุ้ย
อีเวนก็อีเวน
แม่งเสียงลายใคร
ตกใจอ่ะ จะปิดแจ้งเตือนให้โทรศัพท์จะดัง
มันต้องทำอะไรต่ออะ
ไปต่อ เฮ้ยตำนานสบู่ตก
มันต้องมีสักอย่าง
อาบน้ำเร็วทุกคน
ต้องคลิกอะไรวะ
ต้องมีสักอย่างอ่ะนี่ไง
อุ้ย
กดชักโครก
โอ้ยข้าวอย่าบังดี อ่าวางเลย
วางไงวะ
กดคลิกดิ
มันไม่คลิกไม่ได้ไง
เดินมาข้างหน้าเนี่ยเดินมาข้างหน้าเลย
อุ้ย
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 นี่ไง
ฉันวางร่วง แม่งถ้ามันไม่มีผีมันไม่
เอ้า
กุญแจ
กลัวมั้ง
ห้อง
ห้องไหนอะ
เอ้า คนเก็บกุญแจไม่รู้ห้องอ่านชื่อดี
อ่า มันไม่น่ามีจัมป์สแกร์
เฮ้ย
อุ้ยตกใจเก้าอี้นึกว่ามีคนนั่ง
ไม่เห็นเงาตัวเอง ไม่เห็นเงาตัวเอง
อุ้ยเชี่ยตกใจ
อ่า
<laughs> อะไรกันวะ
นี่คนเปิดนี่คนเปิดนี่อุ้ย
หนูเปล่าเอาลงมานะพี่หนูไม่ได้กดอะไรเลยหนูไม่ได้กดคลิกที่อะไร
เสียง
เราเป็นคนเปิดตู้นี่แหละไอ้เหี้ยตกใจ
เลยพี่ ไม่
เสียงเพลงอะไรอ่ะ
กูท้อเลยแล้วใครเก็บของไปเมื่อกี้เอเจเก็บได้เก็บอะไรได้ นางฟ้า
เชี่ยเปิดมาแม่งผีโผล่ไอเวนหัวขวด
นางฟ้า นางฟ้ากล่องเพลงกล่องเพลงอะกล่องเพลงอะ เบาเสียงแป๊บ
เอามาใส่เออขอเบาเสียงหน่อยเอาเสียงดัง
อ่ะ
เสียงอะไรอ่ะใครเปิด
จริงว่ะ
เลยเสียง
ประตู ใครเปิดประตู
แล้วแม่งก็คือแบบมันชอบบังหน้าจอกันจังวะขยับไปดี
แป๊บนึง ไม่
เกะกะ
เบาเสียงอยู่มาแล้วมาแล้ว
เอ้า นางฟ้าหายไปละ
มันตู้กดได้อ่ะมันเปิดไม่ได้อ่ะ
นี่ไงมันอยู่ด้านหลัง
มันคืออะไร
กุญแจล็อก อุ้ย
นี่เบาเสียงแล้วนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อีกละ ลูกปัดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยชอบมีอะไรสักอย่าง
อันนี้คืออะไรวะ
หวังว่าผมคงไม่ได้ยินเสียงพวกเธอเสียงดังนะ
ลูกปัดตกเหรอ
มันดึงผ้าห่มได้ไหมเนี่ย
จนลืมนี้
เออเมื่อกี้เป็นสร้อยคอ
ใช่เมื่อกี้หนูกด แล้วมันตกลงมา
แม่งซนกันจังซนกันดีจังวะ
เอ้าสร้อยหาย
ก็ลูกปัดตกอะ
ก็นั่นแหละมันต้องปอดตกนี่ไง ภาพมันเลื่อนมัน นั้นได้อ่ะ
อ๋อ
ที่แค่หนึ่งนาที เป็นนาทีที่เรา
ใครตกใจหน้าวิซีคนนั้นเท่ากับดวงดี
แม่งอย่าร้องเพลงเด็กดิแถวตอนเนี้ยร้องเพลงเด็กแม่งโคตรหลอนเลยอะ
Happy birthday
คืออยากรู้ว่านี้มันเอาไว้
หนูร้องเพลง1 นาทีแล้ว
คืออยากรู้ว่านี้มันเอาไว้ทำอะไรมากเลยตอนเนี้ย
อะไรอะพี่ได้อะไรมา
ไม่รู้อะ
ร้องเพลงเด็กอ่ะเดี๋ยวเปิด
safe
ไหนดูหน่อย
ซาว
handle
ดูหน่อย
จะเปิดเสียงเพลงกล่อมเด็กให้
มันเป็น มันเป็นไอ้ตู้เซฟเนี่ยแต่นี่ไงได้ละ
เนี่ยเปิดละ
อ่า
อย่าเก็บมั่วอย่าเก็บของนะพี่ขอเก็บเอง
เอาพี่ ผมอยากมีส่วนร่วมบ้างอะ
โอ้ก็มันแบบเก็บไปแล้วแบบไม่มัน
อุ้ยเชี่ย
แอนนาเบลไอสัตว์ไอ้
เด็กหัวเราะ
โอ้ยแอนนาเบล
กูเห็นตุ๊กตากูเสียวแอนนาเบลเลย
แอนนาเบลมันคือแอนนาเบล
อุ้ย เฮ้ย กล่องเปิดเอง
แอนนาเบล
อุ้ย
เฮ้ยอุ๊ย
มันเดินเข้ามามันเดินเข้ามาเรื่อยๆเลย
ห้ามละสายตาจากมัน ได้โปรดอย่าละสายตาจากมัน
เฮ้ยมีรหัสมีรหัส
นะ
เนี่ยตรงกระดาษอะ
อ๋อ
อย่าละสายตาจากมัน
กลัวน้องหน่อย ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่
น้อง ถ้ามึงหันมานี่กูกรี๊ดนะ
R 0 1 2อ๋อ
พี่มีผมเตรียมสิงร่างพี่
อย่าบอกมันต้องเก็บรหัสทุกห้องนะ
มาไม่เหมือนเดิมจะพูดจาไม่อยากฟัง คืนนี้เธอว่ามันเป็นบ้าน
ห้ามละสายตาจากมัน
ทุกคนช่วยหาของหน่อยดิ
หาอะไร
ผมไม่
แต่
เดีย
สามารถละ
กูว่าเพลงแม่งดังเกินไปละ ขอปิดเพลงนิดนึง
อย่าละสายตาจากแอนนาเบล
ห้ามละสายตาจากมันจริงเหรอ
ไม่รู้อะ
มันบอกไว้เหรอ
แต่ดูทรงอะรู้สึกมันแบบถ้าทุกคนหันหน้าหนีมัน
ลองหันหน้าลองหันหน้าหนีดิลองหันหน้าหนีทุกคนเลย
จะแบบขยับเข้ามาเรื่อยๆอะ
ไม่นี่
แต่กูอยากรู้มันเอาไว้ทำอะไรวะอันนี้เปล่านี่ไง
ไม่นี่
ทำไมหนูเปิดไม่ได้วะ
บ้านตุ๊กตา
มัน
เฮ้ย
ไม่อยากละสายตาจาก
ขยับมาใช่ไหม
ไม่ขยับไม่ขยับดูให้อยู่
อุ้ย
หาย
นั่นไง
มันไม่ขยับมันหายไปเลย
หาย
โอ้เสียงอะไรเสียงใครทำอะไร
เสียงอะไร
ห้องอันนี้ห้องน่าจะห้องด้านล่าง กูเกลียดการที่กูเปิดเสียงดังสุด
โอ้โหไม่แค่
เออพี่แก้วหูหนูเกือบแตกอ่ะ
เราเปิดแค่สองเนี่ย เสียงจะแสบแค่หูดีเราใส่แค่ข้างเดียว
ทำไมมันดังจังวะ
หูแทบแตก
ถ้าเราใส่สองข้างนี่น่าจะหูแตกอะ
ผมใส่สองข้างนะหูฟังเกมมิ่งด้วย
ใบหน้ามีน
มาละมาละมาละ
มีน ใบหน้าเราที่เปิดเสียงสุดแล้วปรับหูฟังสุดสูงสุด หูกู
อืมและเกมนี้คือมันทำมาสำหรับคนที่แบบเหมือนให้ต้องการเสียงน้อย ก็เธอคือคนสุดท้ายตามดาราที่ได้เจอ
บายบาย
คือตัวอะไรเหรอ
เสียงไม่ใครกระทืบเท้าใส่กูวะ
เออ
ไม่ชอบเลยกระทืบเท้าใส่เนี่ย
รักเราจะอยู่
ลงไปดิลงไปลงไป
ถอยดิใคร
ส่วนปลายจะไม่มีวันพังมีแค่ฉันกับเธอ
มันติดเลยนักหนาวะ อืม
อืม
เนี่ยห้องสุดท้าย
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยร้อนคนร้องเพลง
เธอ
หยุดร้องเลยอุ้ย เหี้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
อ้าว ชอบที่เธอ
อะไรวะ
รูปร่วงอีกแล้วอ่ะ
มียิงเป็นร้อย
ก็หนูเป็นคนกดเอง
กลายเป็น
มือซน
กดแล้วหนูกดแล้วหนูกดแล้ว
อย่ากดมากดิ
นี่ไงห้องเปิด
เนี่ยอะไรอยู่ในเนี้ย
มีไททานิกด้วย
มือซนมืออย่าซนดิ
ไททานิก
เราควรเข้าไปในกองไฟแล้วก็ตายตรงนี้เลย
ไททานิก เราไม่เกรงใจเจ้าของบ้านแล้ว
มองไม่เห็นอะไรเลย
เอ้ยเนี่ย
นะ
อันเนี้ยเปิด อันเนี้ยเปิด9037
ฮะ
หนูเปิดทีวีให้
ไหน
9037เนี่ยในเนี้ย
Take a good look
จำเลขไว้
9037
พี่มันมีอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะพี่ลองอ่านดิ
ใช่ผมพี่ลองกดไอ้ปุ่มขาวๆดู
Take a good look
9037แปลว่าอะไรอะแล้วพี่มีนหายไปไหนอะ
see the black book มันให้หาสมุดดำอะไรก็ไม่รู้อะ เรื่องนะ
เนี่ยอันนี้ไหม
เนี่ยเนี่ย
มันให้หาสมุดที่มันดูดีๆเป็นที่เป็นสีดำอะ
สมุดดำ
ไหนสมุดดำ
เนี่ยอันนี้ไหม
เนี่ย
เหมือนปุ่มเลย
เนี่ยเนี่ย
กดแล้วหนูกด
ไม่ใช่
ยูยะไอรหัสก่อนหน้านี้ที่อยู่บนห้องมันคือรหัสอะไร
แล้ว
มันเป็นเลข0 1 2 3 4 5กับสัญลักษณ์อะ
เราเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอสมุดดำแล้ว
ใช่พี่ก็เจอแล้วแต่พี่กดไปไม่ได้เลยอะ เอ้าแม่งใส่ต้องผ่าน
อุ๊ย
ไฟดับ
เรื่องนั้นก่อน
ไฟดับ
กดแล้ว
903
เอางั้นเราก็เจอแต่แรกก็ดี
คืออะไรวะ
อ๋อไอ้ด้านบนเปล่าไอ้ใบด้านบนอะ
อะไรอ่ะอุ๊ย
อ๋อรู้ละรู้ละ
9037อ่ะมันคืออะไร
9037แต่มาแป๊บนึง
มีเรื่องอะไรด้วยไม่รู้
อย่าปล่อยอยู่เดียวอย่า
มีอะไรวะ เออมันน่าจะเป็นตัวหนังสือข้างบนอะ เสียงเหี้ยอะไรวะ
เหมือนเสียงกดอะเวลากดมันจะมีเสียงอะ
อ๋อ
อืม
แต่มานะเราไปดูข้างบนก่อน
อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้อุ๊ย
อ้าวติดแล้วเหรอ
อะไรอะเสียงอะไรอะ
กดถูกดีไหมหรือว่ากดผิดดี
กดถูกเหรอจัดไป
กดแล้วหนูกดทั้งถูกทั้งผิดแล้ว
โอเคงั้นไปละ
พี่อันแรกคืออะไรนะอันแรกบอกว่าอะไรนะ อันแรกเท่าไหร่
ที่มี
อาจจะต้องกดตามก็ได้กดแบบกดกี่รอบอะไรเงี้ย
ที
อยู่ในห้องนู้นไหมอยู่ในห้องนู้นเลยไหมให้ยูยาเขาขึ้นไปหา
ผมอยู่กับพี่ไปอยู่ห้องนี้กับพี่
ไม่รู้กูหลับตาเดินแล้วกูหลับตาเดินแล้วมา
อะไรฉันนี่ก็กลัวผีนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ๋อนี่ไงรูป มันรูปเป็นรูปจริงๆด้วย
เป็นรูปอะไร
อ่าเมื่อกี้เป็นรูปบวกใช่ไหม
รูปอะไร
สาม
ใช่บวก
อือฮึ
สาม
ใช่
สาม
กดสามรอบใช่ไหม
อ่า
หนึ่งสองสาม
แล้วก็รูปอะไรต่อ
ดาวอ่ะ
ดาวเหรอ
ดาวดาว
รูปดาว
ดาวไม่ต้องกด
มันก็มีรหัสบอกอยู่นะ
ฮะ
สี่เหลี่ยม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 อันเล็กๆสี่อันสี่เหลี่ยมอันเล็กๆสี่อัน
สี่เหลี่ยม สี่อันสี่อันสี่เหลี่ยมเป็นสี่อันไหนวะ
อันเล็กๆอ่ะอันเล็กๆอ่ะลูกเล็กๆสี่อัน
อ๋อเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันสุดท้าย เป็นรูปเหมือนดอกไม้แต่ว่ามันเป็นเหมือนวงรีแบบ ดอกไม้อ่ะเออ
เหมือนลูกเกดน้ำ
มันมีทั้งสองมันมีทั้งสองอันอันไหนล่ะ
แบบเหมือน
เหมือนลูกเกดน้ำ
เป็นคล้ายๆเกล็ดคล้ายๆเกล็ดเกล็ดหิมะ
ดอกไม้
มันเป็นสีดำครึ่งนึงหรือเปล่าหรือว่าสีดำล้วน
ล้วนเอ้ยสีดำแบบ
สีดำล้วน
ล้วนใช่ไหมเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอเจกดเช็คถูก อะไรวะ
อืม
ได้ยัง
ไม่ได้
ไม่ได้
งั้นกดกากบาทใหม่แล้วกดกากบาทใหม่แล้วก็อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
เอาใหม่นะปึ๊บ เออมาเอาใหม่เอาใหม่อ่ะบวกบวกบวก
สาม
สาม
หนึ่งสองสาม
ศูนย์แล้วก็
สี่เหลี่ยม
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์แล้วก็ 07แล้วก็
079 หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหกเจ็ด
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ด แปด เก้าติ๊กถูก
ไอเจกดเจ็ดไอเจกดเช็คถูก
พี่มี ลองไปดูกับพี่อยู่ยะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
ออก
ไอเจเจเจไอเจ ออกไปดูในให้หน่อยออกไปดูตรงเอที่เป็นเลขอ่ะ
9037ไง
พี่ลืมไป
ทำไมอะ 9037ไง
9037
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 903หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ปึ๊บ
ทำยังไง
ไม่ได้อ่ะ มันต้องมีปริศนาอะไรสักอย่าง
9037 แล้ว3079มันตัวเดียวกันแต่แค่มันสลับตำแหน่งกันอะ
เดี๋ยวพึ่งนะ เดี๋ยวพึ่งนะขอเราลองหน่อย
มุดหน่อย กลัว
พี่มีนขอมุดในตัวพี่ หันเข้าหน้าเข้ากำแพง
งั้นลอง เดี๋ยวนะอ๋อ
บอกแล้ว
หนึ่ง
บอกแล้วถ้าเล่นเกมผีถ้าไม่มีพี่ยูเนื้อเรื่องก็ไม่เดิน
สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า แล้วก็ ศูนย์
9037
สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด เอ๊ะ คืออะไรวะ
เดี๋ยวนะ เก้า
YouTube ช่วยคุณได้
9037 3079ถ้าลองบวกหนึ่งเข้าไปดูอะ อะไรนะ
เราลองกดตามตำแหน่งที่มันบอกอะว่าแบบบวกก็คือนั้นใช่ไหม9037แล้วก็เลยลองกด903แล้วก็เจ็ด มันอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจความหมายที่จะสื่อเลยอะ
ไม่เข้าใจความหมาย
เก้า
หรือว่ามันมีประตูอะไรเปิดไหม
ลองไปเช็ค เปิดละ
อ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะกดอะไรอะเมื่อกี้กดอะไรอุ้ยเชี่ย
ถูกด้วย อ่ะก็ความ
อุ้ย
ชิบหายแล้วไง
ไม่ความคิดมีเลยเมื่อกี้
แอนนาเบลตามันสีขาวมัน
จริงเหรอ
เออ
ตามันเปลี่ยนสีด้วย
ทำไมเรากดแล้วมันไม่ติดอะ
ความคิดมีเลยเมื่อกี้ที่บีมบอกว่าอะไรนะเออที่มันเป็นเลขบวก
เก้า
เนี่ยเออนั่นแหละ9037เลยของ
พี่
เก้า
มีนอ่ะ
พี่
ศูนย์สามแล้วก็กดเรียงใช่ไหมทำไมเรากดไม่ติดอะ
พี่
เออนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เป็นขั้นตะวันติดคอเฮลมีเอ้ยอะไรนะ
ม
เติมีน้ำไป
ไอ้เปลือกอะอุ้ยแหลมมาเอาอา
แอนนาเบล
เอาลูกตาหาย อ๋อ
นั่นไง
กูว่าถ้ากดไปต้องเจอแน่นอนเลย อ๋อเอา เจอจริงด้วย cutscene ไง
อ่าจริงแหละ cutscene
This all make sense now Queen Mother Martha ราชินีมาธาเออเป็นของราชินีมาธาในปี
แม่ของแบทแมนเหรอ
หนึ่งร้อยใน100 ปีที่แล้วแต่มัน X เคนคืออะไรวะหลังเมื่อกี้อ่านไม่ทัน อาเพนตี้มาธา was a wish
อืม
a with
Was a
one ที
was จะ
อาพาเดอะ รอยัลเออมันเป็นของพวกขุนนางเออครอบครัวขุนนางอ่ะเออ
จบใน
ลักกี้
คัตเตอร์แรก
ยูคิลี่ ลูคิลี่
without the gem
ลูคิลี่ไม with the game
พี่หนูเผลอกินเปลือกคันตะวันเข้าไปเป็นไรไหมวะ
spirit
แม่งมันยังไม่จบกันไอทันตะวันมันเนี่ย
มันจะ เออมันจะเป็นมันจะงอก
มันติดคอเมื่อกี้มันแทงคอ
มันจะงอกเข้าไป
มันเป็น
ด้วย
มันข้าว
ตุ๊ก และตุ๊กตาอะไร
เชื่อพี่ เมื่อได้ทานตะวันที่ข้าวกินเข้าไปมันจะแบบมันจะเจริญเติบโตเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันทะลุออกมาจากปากข้าวเว้ย
ตุ๊กตาของ
อะไรวะ
พี่หนูกินมา3 วันแล้วนะยังไม่หมดเลย
เหมือนมีอะไรอยู่ใน
แต่ตอนนี้
ตุ๊กตาตัวนี้
เออ
แต่ตอนนี้เธอ
นี่ไงมงกุฎของราชินีมาธา
ทา
ขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณมากที่ช่วย
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
อ่านั่นแหละ
อะไรวะ
จะบอกนะว่าจบแล้ว
จบ chapter แรกก็เหรอ
ยูรี
แค่นี้ก็ได้เหรอวะ
โอ้โห เธอรู้สึกมันน่ากลัวน้อยกว่าไอ้นั้นวะ
พี่เหมือนเปลือกมันยังไม่ค่อยออกจาก
เอ้ย
เฮ้ย
คอเลยอะ
อย่าบอกนะ
อ้า
อุ้ย
อย่าบอกว่ามันตาย
มันพิมพ์ว่าอะไรอะ now it
ปิดตาแล้ว
and
โอ้ยเสียงดังโว้ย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 เสียงดัง
เชี่ย แสบหู
กูหลุดจากเกมเลย
ยูยะ
นี่ก็ได้เหรอ
โอ้
กูหลุดเลย
เอ้าเออมันหลุดจากเกมเลยอะคืออะไรวะ